สวัสดีครับ ร้านต้าอะไหล่แต่งครับ คลิปนี้มาส่งงานชุดโคมไฟหน้าของเวฟ110ตัวเก่านะครับ ติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์กับไฟเดย์ไลท์แบบ RGB นะครับ ส่วนหลอดไฟเลี้ยวจะเป็นสีฟ้าไอบูและไฟหรี่จะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ